สวัสดีครับนี่มาพบกันครับ ซ่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งอีกแล้วนะครับนี่จีพามาเรียนวาวด้วยครับ
เรียนมาเรียนมาอีหยังนี่อันนี้ป้องขาดเรียกว่าเป็นช่องลม
อืมช่องลมครับ
ช่องลม ช่องลมว่าว่าไผนี่
วาวผมครับ
ว่าผมใส่ใส่เบิ่งตะนูกันนะ
นูเป็นสนู หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาจากหยังครับเนี่ย
ไว้ครับ
โอ้พูดแล้วพูดแล้ว โอ้สภาพว่าวนี่เป็นได้ใช้งานมาหลายเนาะ โอ้สภาพว่าวอู้
ข้างข้างกระดึงลงมาครับ
อู้ ข้างก็ดึงลงมาเนาะ เสือกเสือกจากไหนนี่
อันหาในคือหกใน
อ่าในโอ้สิหกใน
หกในเหรอตีเป็นหกใน
สูงสูงเล่นวะ
เสือกกับประมาณ เออหางกับประมาณ
อืม
เงาอยู่
ยาวอยู่เนาะ
เงาถือว่าเงาอยู่
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันตอนไปเล่นพุ่นเนาะ
หาเบิ้งหาเบิ้งครับ ครับไปจัดไปเลยครับ
เอาไปไป
นี่
มา ปั๊บโมโห ฝีมือ ทำการต่อหางก่อนเนาะเสือไอ้ มันจะขางเนี่ย ลมแหงครับลมแหงลมแหง ดูครับดูดูดู ว่ามันได้แล้วบ่ใช่
เนี่ยเงาหมด มันเจ็บแขนอีกโอ้ผ่านมาผ่านไป
นี่เก็บแขนอีกเนาะ หางพัน นี่ตายเถอะ ต่อ หมุนซอย ไปกันนะ อาจจะล้มขอกล้องน้ำเนี่ยนะครับผมลมแหงครับลมแหง
ลมล่างอย่างโหดลมลมบนอย่างเต่า
ลมล่างยางโหดลมบนบ่มี เนี่ยหมุนหมุนหมุนล้อข้างหน้าออกใส่กันหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนมา สวย เอาเสือกใส่ไหมไป
เปิ้นกับเปิ้นไว้ก่อนดิ
ใช่ เปิ้นไว้เนาะมัมจะหัวจัดบ่ล่ะ เอาตรงๆซะ ก็ตั้งแต่ป สี่ ป ห้ามาได้เรียนว่าวอีกอยู่ ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีจนยี่สิบสามปีละ เรียนแม่งเนี่ยวะ
ค่อยค่อยๆปล่อยออกไอ้เล่นไปเลย
คือว่าไว้ข้างหลังสิวะ แตก อันสิ
ถ้าถ้าถ้าล้มมาก่อนได้
เออ
ลุกแล้วกูไม่ได้เรียนว่าวเดี๋ยวนี้ก็ได้
สำนักได้ถ้าล้มก่อน
ไปเลยไปเลย
คือว่ามึงเปิ้นทำไม
ลมมาไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลมมันเนี่ยมาอยู่
ไอ้ย่างไปไกลๆซะก่อน
ไอ้ย่างไปไกลๆก่อนแม่ไปไปได้พ่อแม่ไหนหยุด
อ๋ออ๋อครับครับขอโทษขอโทษไม่ได้เรียนมาโดนแล้วเนาะ
ไปเด็ก
ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นมีลมถึงอยู่ไอ้
เอาไปวัดก็กันแท้ไม่ได้
เอาไป กากันแทบ
ไกลกันแท้จังเลย
เด็กไหนสอนผู้ใหญ่เรียนมาไม่คนหูเลยวะ
ไอ้ไปติดไปต้องเอาวะ เป็น ไม่ใช่กระจอกโอ้แขนบวมเลย
แม่งก็ลมมีแคนบวม
ไปเลยไปเลยบอกไปเลย
ไปเลยแจ็คไปเลย หมุนทะลุมันอ่ะ
เอ้ยบอกว่าอะไรเสียเนี่ย บอกว่าอะไรเสีย
ไปเสือกไปเสือกพอได้พอได้ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คพอแล้ว
เป็นไง บอกเป็นได้ตรงนี้ นางเงาหมด แปลว่ากูน่ะมาเรียนนะแต่ว่าแห่งนั้นดิ เอาเสียง เอาอยู่ไอ้ เราไม่ต้องใจนะ ว่า
ฮะ
แล้วอะ
ไม่ไม่ไม่เอาเกียร์จะสีลง
ไปห้องหา มันมาเอาเสร็จไม่ได้ แล้วมันก็ขึ้นดอก
เรามีผมลง เราก็ขึ้น
ไม่มีมางาน
โอ้ยซับเลยว่าแค่จำลง
สองรอบแล้วครับ ให้ได้ติดลมบนอยู่ โคตรเมื่อย เล่นร้อนเมื่อยปะนี่ตัวนี้ ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ปห้าตั้งแต่อายุสิบเอ็ดตอนนี้ยี่สิบสามแล้วไม่ได้เล่นดุน เมื่อยครับเมื่อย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  เมื่อยครับแดดพร้อมโอ้ย เล่นว่าวมันยากปะนี่ตัวนี้ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นกำลังแก่ว่าวกำลังแก่เสือกครับ เมื่อยเมื่อย เสือกอาทิตย์เดี๋ยวแต่หมักหลายว่าติดลมบนนั่นคือว่านี่แหละว่างานตอนเฮ็ดหางมันลมแห้งๆพอเล่นแล้วลมก็แห้งอีกไอ้ มึงนะแล้วแล้วแล้วแม่งลมคนแห้งเลย นิสัยอ่ะ ต้องเปลี่ยนดวงแม่ครับดวงวังหันมันหนักครับดวงวังหันมันหนัก เปลี่ยนดวงแม่ครับบัดนี้ของเสือหม่ำครับ เสือหม่ำจัดมาเองแต่ว่าต้องยืมเสือกเสือไอ้ก่อน แกธนูมาเฮานะ
แก่อยู่นะ
สามร้อยครับคืน ร้อยลงลงดูดนุ่มจวบจวบ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
ไม่จะพึ่งลงเนี่ยเมื่อยแล้วแล่นสองรอบแล้ว เมื่อยจัดเลย
ไอแลนด์บ่รอบนี้แลนด์บ่
ไอแลนด์ไอแลนด์
เย้
รอบนี้ต้องต้องได้คลิปด้วยต้องได้คลิปดิ
เรียกแม่ง
เปลี่ยนดวงไหมครับเปลี่ยนดวงไหมครับผม
เก็บไว้สักวันเดี๋ยวแบตสิเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตเบิร์ดครับแบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เสียไอ้ลองธนูบ้างกันนะ คือคือเด้อคือคือเด้อ
ไอ้สอจักกี
ไอ้ซอยจักกี
มือกูสั่นหมดเหรอ
เอาเลยนะ
เออกูถ่ายจนโดนพุ่น
เอาจะเจ้าก็หันนี่ฟาดปากมึงดิ
กระตุก
เสียงโคตรใจขาดเลยธนูมึง สวยจัดพอได้แบตกูเบิด
ไปได้
รอบสามครับรอบสาม
ขึ้นสักที่ไหน
ไอ้มาสิไหม
ขึ้นไปดิ
ได้เลย ได้เลย
เนี่ยลงมาแล้ว
ได้
ว้าว
ไอ้แดกไอ้แดกไอ้แดก อย่าเฝ้าเลยเชือกไอ้
เห็นไหม
ไอ้แดกไอ้แดก พอได้พอได้อย่าเฝ้าเลยเชือก
เดี๋ยวไปสอนระบาดไปแล้ววะ
อะไรแบบนี้แบบนี้ไปเสีย
ตีล้มเลยระบาดเนี่ย
ยูที่อะไรเสียหน่อยเนาะ เนี่ยจังหวะจังเสียอะไรเลยบ่บ่ไม่ตก
ไม่รู้ ครับ ขึ้นบ่ล่ะพี่สี่บาทเนี่ยนะ คิดว่าขึ้นบ่ คิดว่าขึ้นบ่
โอ้สามรอบเลยมึง โอ้ยแข็งสิไปได้ขึ้นเลยเชือกมือไป
ขึ้นจะอยู่ไกลๆนะ นี่นะครับ นี่ครับ
สามรอบแล้วมาขึ้นไหม เปลี่ยนเปลี่ยน
คุณครับ ครับคุณครับผู้สีแดงเราบัตรครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว
ขึ้นเนื้อบาทนี้บาทนี้ครับแต่ว่าสิตกอีกแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว มึงไทยอย่างของมึงกล่องมันหกของมึงสี่ปากคาเนี่ย
มามามา บ่ได้
ว่าไปใส่
อันนี้
องค์ลงองค์ลงอีกแล้ว
บ่ขึ้นดอกบาทนี่นะ
ว่ายังไงจังหวะนี้ ผมสามรอบแล้วผมเมื่อยแห้งแล้ว บ่สู้แล้ว ลมก็มีอยู่เด้ ว่าแม่นบ่มีเด้ลมก็ได้
ไปไป
ลมมาอีกแล้วไปเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
อ่ะมันนี่เว้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้ผู้มันหม่ำ
โอ้ยบังลมเขาแน่ยามกูเล่นก็บ่มีจังซี่
เพิ่นหม่ำเพิ่นหม่ำไม่ยืนซื่อๆบ่ได้แล่นบ่ได้สิง
เออ เบิ่งเพิ่นกูในแลนฮอดพุ่นฮอดของงัวเขาเจ้าพุ่น
คือว่าเขาอ่ะเถียงเลย
เออ เบิ่งลมขาเบิ่งลมเบิ่งเขาเจ้าแล่นมันลมแห้งแห้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งลมแห้งแห้ง เบิ่งกูแล่นเบิ่งกูแล่นลมบ่มี
คือจังไงโง่นี่
โอ้ มึงหลอกด่ากูหรือเปล่า มึงหลอกด่ากูบ่
สองเดือนเหรอเนี่ยเดือนแรกไอ้บ่เลย
ไปแล้วบัวบัวเขาแล่นมาคืนโว้ย มองกูแล่นมาคืนบ่คืน โอ้อีแม่เอ้ยอีแม่
มึงก็ยืนอยู่ซื่อบัดนี่นะ
เมื่อเสียงธนูน่ะ
เออหางขาวงามดีเว้ยครับบ้านนี้ ดีเว้ย
เบิ่งเขาคืนโอ้ยกูแล่นสามรอบบ่คืนเขาแล่นรอบเดียว มึงเบิ่ง มันบ่ได้แล่นเลยมันยืนซื่อๆเว้าก็ขึ้น มาท้ากูนะแล่นจะสิเป็นตัวอื่น บ่ขึ้นนี่กู ผู้ชังแต่ว่า โลกนี้ยังบ่ยุติธรรมกูเลย มันบ่ยุติธรรมกันดอกไอ้จังเสีย
จะไงโง่นี่ละ
กูโง่หรือเปล่าไปกูก็แล่นถึกวิธีอยู่นะอองลองอองลองตกล่ะตกตกตกมันสิเสียหน้าตกตกตกลงมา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 
เกินเกินเลิกเกินเกิน
ลงมาลงมาล่ะลงมาลงมา
ขึ้นตั้งสูง
ลงมาหาอ้ายนี่ลงมาหาอ้ายอ้ายถ่ายตัวอยู่เร็ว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 
ตั้งสูงแล้วก็ตั้งสูง ต้องมีฟาร์มหนึ่ง ให้พี่แจ๊คคนโง่เสียหน้าเนี่ย
มีแต่คนโง่เสียนะมันคือโผดแท้
ฮึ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 
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ลง ปั๊บโอ้ย
มันเป็นยังวะ เครื่องขาดนี่แหละ
ไป แบบแบบผมกับสิเบิดละผมว่าผมปิดคลิปสักทีไอ้ปิดคลิปกันนะ สวัสดีครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแกงเลยนะครับ
ครับ
ผมขายหน้ากันมากแล้วครับแล่นทั้งเบิดสี่รอบครับผมแล่นสองรอบอันนี้แล่นรอบผมแล่นสามรอบงำแล่นรอบหนึ่งว่าวบ่ขึ้นครับลงเลยครับ เมื่อย
พี่แจ็คคนโง่ไป
พี่แจ๊คคนโง่นะครับวันนี้ผมเป็นคนโง่นะครับฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแกงด้วยนะครับคลิปต่อไปรอชมได้นะครับสวัสดีครับ
ปิดเถอะปิดเถอะ
ปิดปิดปิด
ปิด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 